สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับ Cookie Run Kingdom นะคะ ตอนนี้เนี่ยการก็อยู่แค่ปราสาทที่2อะไร <laughs> ก็คือยังมีการเลเวล3แล้วนี่คุกกี้เนี่ยปราสาทคุกกี้ตอนนี้คือเลเวล3แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะต้องทำตามเป้าตรงนี้เพื่อที่จะปลดล็อกปราสาทเนาะ ขอรับของก่อนนะคะ ไม่ได้เข้ามา login แบบตั้งหนึ่งวันนะ รู้สึกว่าอะไรอะไรก็อัปเดตไปเยอะๆมากๆ ดูซิอันนี้ก็คือตัวบอลลูนนะคะที่จะส่งตัวคุกกี้เนี่ยไปสำรวจ เพื่อที่จะ สำรวจว่าเนี่ยมีสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็จะได้รับเหรียญนะคะ ก็คือเหมือนจะอัปเกรดได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือการเนี่ยเพิ่งซื้อร้านขนมปังไป ได้เรียบร้อยแล้ว เย่ ทำขนมปังก้อนหนาสำเร็จ2ครั้ง level up นะคะ
อย่าทำให้ตกใจสิ
อ๋อขอโทษนะ ขอโทษนะ <laughs> เย้ เดี๋ยวดูตรงนี้ซิมีรางวัลอะไรให้เรารับ ภารกิจอาณาจักรถึงเลเวล15แต่ตัวปราสาทของเราก็คือได้แค่เลเวล3นั่นเอง ไหนดูซิมีอะไรให้น่าติดตามบ้าง อ๋อ ตรงนี้ก็คือการขยายพื้นที่นะคะ ใช่ ตรงนี้เนี่ยคือก็ยังไม่ได้มีอะไรแบบเป็นชัดเจนก็แบบ ทำตามที่เขาบอกก่อนว่าต้องการสร้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ อันนี้สร้างมาเพื่อที่จะไปขยายอาณาจักรต่อนะคะ สร้างน้ำตาล
มาเป็นเพื่อนกันไหม
แล้วก็ สร้างฟาร์มเยลลี่บีนนะคะ สร้างท่อน ต้นท่อนต้นเค้กโลกองเล็กนั่นเอง ไหนดูซิมีอะไรให้รับรางวัลบ้าง บ้านช่างไม้ดีกว่าค่ะ บ้านช่างไม้ ตั้งไว้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย เหมือนพื้นที่จะเยอะแล้วนะ พื้นที่เยอะในการสร้างค่ะ แบบไม่รู้ว่าจะสร้างตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน สร้างเป็นบ้านช่างไม้อยู่ตรงนี้ โอ้ โอเค เราจะได้มีบ้านช่างไม้2ที่นะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มไปประจนภัยกันดีกว่า โอเค เราไปลุยกันต่อเลย ที่แผนที่ที่3นะคะ แล้วก็ด่านที่21นั่นเอง มาเริ่มกันเลยค่ะ ว้าว ศัตรูนะคะ ที่เราจะต้องต่อสู้ด้วยเนี่ย มีพละกำลังที่มากกว่าเราค่ะ เวลาการเล่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะตั้งค่าทีมยังไง ก็คือกดตรงที่ทีมแนะนำค่ะ อันนี้การก็ใช้ตัวทีมแนะนำอยู่นะคะ เอาล่ะ ทุกกี้ปล่อยตัว จากนั้นก็ต่อสู้กันเลยค่ะ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะออกอะไรนะคะ เอาล่ะ อย่า ถ้าคุกกี้มาเยอะเนี่ยใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ตัวคลื่นได้
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
นี่ วิชานอกกดเกียรอยู่ แล้วเรามาอะไรตอนที่ฉันอัด <laughs>
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
นี่ไง
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
หุย
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
แต่ก็ไม่ชนะเราหรอก เย้ พอได้รางวัลมาก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะต้องสร้างสะพานตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามีการพังนะคะ ซ่อมปึ๊บ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราต้องมีไอเทมตรงนี้ก่อน เราต้องมีขวาน เราจะต้องรอเวลาก่อนนะคะ รู้สึกว่าตัวขวานเนี่ยก็คือแบบ อ๋อ อีเตอร์เนาะ ถ้าขวานจะเป็นอีกแบบ <laughs> โอเค เราเป็นอีเตอร์นะ ต้องรออีเตอร์อยู่อีก2ตัวนะคะ ถึงจะผ่าน เรามาตรงนี้ดีกว่าค่ะ ก็คือต้นแห่งความสุข แห่งความหวังสิ ตรงนี้ได้แล้วนะ ถ้าไหนกดได้เนี่ย มันก็จะมีการติ๊กถูกนะคะ อันนี้ได้ ต่อไปคำอธิษฐานของคุกกี้คัสตาร์ด โอเค อุปกรณ์เรายังไม่ครบนะคะ กาชาก่อนดีกว่าค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้คุกกี้รสหัวหอม โอ้ น่ารักเนี่ย น้องน่ารักไม่ไหว อัพเลเวลคุกกี้ ดูซิมีของอะไรอัปเดตแล้วบ้าง โอเคได้ปลดล็อกแล้วค่ะ เราจะต้องไป ซ่อมสะพานตรงนั้นกัน เย้ ซ่อมได้แล้ว จากนั้นเราไปหน้าผาทราย อัพเลเวลมาจนถึง 17,000 แล้วค่ะ ก็ถือว่ามีความสูสีกับ ตัวศัตรูนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย เย้ โอ้ย
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
นี่
เอาวิญญาณมาดิ รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
นี่ เอาละสู้กัน นี่ มีการฉกไปแล้ว อุ้ย มีตัวใหญ่นะบิ๊กเบิ้มเลย
วิญญาณมาดิ รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
เขาไม่ให้ใช้ มันมีตัวปลดล็อกไม่ให้ใช้ด้วย
เอาวิญญาณมาดิ
เย้ ในที่สุดเราก็ชนะนะคะ
ตัวต่อไปเข้ามา เอา จบแล้วเหรอ
จบแล้วสิ <laughs> เราจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะ มันจะไม่ใช้ตัวละครอะไรเลย จะเก็บเอาไว้มาล็อก2แหละ นี่แหละคือแผนการ ต่อมาก็ใช้ตัวนี้ นี่ มันจะได้เร็ว ร่วมด้วยช่วยกัน มีการล็อกด้วยนะว่าแบบไม่ให้ใช้อะไรอย่างงี้ อุ้ย ตายเลย เอาล่ะ เราใช้ปีศาจน้อยกัน
ซัดให้กระจุย
จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
โอเค แล้วก็ชนะแล้วนะคะ
ดีใจจัง
เย้ <laughs> โอกาสจับวันนี้ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง sniper แปะก๊วยชั้นสูง รังเจ้าตูบเค้ก เราไปรังเจ้าตูบเค้กดีกว่า ชื่อดูน่ากิน <laughs> โอเค มาเริ่มกันเลย สุนัขคุกกี้
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
นี่แน่ ย่า อุ้ยปิวไปเลย <laughs> ย่า
แหวกว่ายฝากลื่นไป
อุ้ย ใช้แบบ ตัวบอสมาแล้ว ตัวบอสมาแล้ว เราต้องสู้เขาได้สิ ย่า อ๋อ พังแล้ว
จะรักสมบัติไว้อย่างดี
เราเจ้าตูบเลเวล2เอาล่ะ มาสู้กันต่อเลยเจ้าตูบ
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
เฮ้ย เขามีความแข็งแกร่งขึ้นนะคะเนี่ย
แหวกว่ายฝากลื่นไป
เฮ้ย เขามีพละกำลังมากขึ้น แล้วก็เหมือนตัวแบบพลทหารเนี่ยก็เริ่มจะเยอะขึ้นด้วยนะ เอาล่ะ มาเจอตัวบอสซะหน่อย อ๋อ มีคนคุ้มกันตัวบอสด้วยแหละ
แหวกว่ายฝากลื่นไปจะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
แต่คิดเหรอว่าจะเอาชนะพวกเราได้ ไม่มีทาง ปิวไปแล้ว เอาล่ะ หลังจากตบเลเวลที่3 มาเริ่มกันเลย ย่า ฉันบุกมาแล้ว นี่แน่
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
ฟันมันเลย สู้มัน
แหวกว่ายฝากลื่นไป
อุ้ย ตัวละครค่อนข้างที่จะมาตัวบิ๊กเบิ้มแล้ว
รอบนี้จะเผ็ดขึ้นกว่าเดิม
โอ้โห ฟันตีฟันลองฟันแทงก็คือเริ่มจะไม่เข้าแล้วนะคะเนี่ย เอาล่ะ ย่า
แหวกว่ายฝากลื่นไป
โตไวๆนะ
ตัวไวๆนะ เริ่มจะ พังแล้ว เย้ มาเรามา Kingdom Arena อันนี้ก็คือต้องไปต่อสู้กับคนอื่นนะคะ เดี๋ยวดูซิ 19,000 พลังโจมตีของเรา 19,000 คิดว่าจะได้ไหม อ่ะ เอาแก้แค้นซะหน่อย ใครที่จะไม่ผิดก็น่าจะต่อสู้กันเองนะ แล้วเราก็ดูว่า
ท้องทะเล
เอาชนะเราแบบว่าขาดลอยไปเลย อันนี้เราน่าจะต่อสู้ได้นะเนี่ย 14,000 เนี่ย ดูซิว่าเราจะแก้แค้นได้ไหม มาต่อสู้กับฮิงเกอร์ ว้าว มีความเห็นได้ชัดว่าเราจะชนะแน่นอนค่ะ ย่า ชนะแล้ว <gasps> เราได้ silver 3แล้วค่ะ เย้ รู้สึกดีใจจังเลย มาต่อสู้กับตัวพวกนี้ดีกว่า
ถอยไม่ได้
ถอยไม่ได้ ให้ตัวเหมือนกันเลยเนี่ย ว้าว อุ้ย เขามีตัวละครที่เราไม่มีด้วยอะ ตัวแบบ คุกกี้รสชะเอมเหรอ ใช่ไหม เราไม่มีเหมือนเขา ของก่อนนะ ไหนดูซิว่ามีอัพอะไรบ้าง ตัวนี้อัพเรียบร้อยแล้ว การก็เพิ่งเล่นแหละ ใช่ก็รู้ตัวว่าก็เพิ่งเล่น ก็เดี๋ยวขอฝึกก่อนละกันเนาะ มีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย